สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี กกแต้สตูดิโอครับสวัสดีพี่น้องปองไปสุภุสุคนบาสกล่องมาไล่แท้
แจ้งอยู่
ยังอยู่ครับ เมืองไม่ค่อยแล้วครับวันนี้ถ้าจะเรียนเดินสาย วันนี้มาที่
นครปฐม
นครปฐมผมว่าจะเรียนบรรทายคลิปไปที่แม่กลอง
อ่า
หมวดปะไอ้สมุทรสงครามเนาะ
อ่า
นครปฐมครับนี่ สุดยอดแต่ว่ายกล้อก็ได้พี่น้องไปไหน ก็เห็นมันโค้งอยู่ล้ออยู่บ่
เอ้ย
นี่มาเบิ่ง นี่ ครับ เครื่องเงียบดีไหม อ่า โอเปโก้
อันนี้พอฟังเลยอันนี้พอฟัง
ห้าแสนห้าหกแสนพอฟังอยู่
บ่เบิ่งกันบ่ทันได้แน่ใจเด้
นั่นแหละที่
ต้องรอ ต้องรอเจ๊อันนั้นล้านสี่คันข้างหน้า
ได้เยอะได้เยอะได้เยอะ นั่นอาจจะช้าหน่อย
อ่าฮะ
หน่อยนึงแต่ว่าไม่ยังแต่เราจะบ้านยัง มันเป็นภาพโซโล่
<laughs>
มันภาพเนาะเอาไปใส่ ใส่ของบโดนครับไม่ได้ว่าทำงานขุดดินเบิดมือเบิดเวียน
นั่น
ทำมาขึ้นฟ้องลงฟ้องซื้อ ราคาเพราะอะไรนะครับเนาะ
นี่พี่เขาลอง
ลองให้แล้ว
ให้ดู
สื่อสักวันจะกล้าขึ้นครับ
<laughs> พี่เสียกันสิ
ผมเสียเงินเพราะว่ายังเพราะว่ามีอยู่หรอกไปซื้อรถ รถเกียบรถเงียบเนาะ
อ่า
เออกำลังโปงเงินครับอยู่ข้างนอกมั่ง
<laughs> มั่งเหรอคะ
มั่งหลังคาเขาแล้วมุนวัด <laughs> หลุดใหญ่ไปครับใหญ่ไปครับเอาไว้ เป็นตะยาน
อันนี้อันนี้เครื่องร้อยนะคะ
ประมาณนั้น
จะลอยน่าจะลอย
ซื้อมาใช้เองซื้อมาใช้ใช่ไหมครับ
เขาซื้อมาขาย แต่ถ้าแนะนำ
ดีกว่าไหม
ดีกว่า
ไม่รู้จุกจิกใช่ไหม
รถไฟ พูดกันตรงๆไม่ได้หลอกไม่ได้อะไรมันมันเขาใช้กันมาอย่างสภาพแบบนี้แน่
ก็ตาม
มันจะคุ้มซ่อมคุ้มเสียหรือเปล่าผม
ไม่อย่างเงี้ย
ตาม
พูดไม่ถูก
เอา
ราคา
เราเอาไปคีบแค่ไอ้นี่มันไม่ได้ใช้งานทั้งวันนะคะ
เป็นไฟฟ้าใช่ไหมครับ
อืม
จุกจิก ไฟฟ้าก็
กล่องก็เป็นไฟฟ้า
ไฟฟ้ากับยางเนี่ยครับ
กล่อง
ไฟฟ้าก็มันต้องหาช่างยากมาซ่อม
กล่องก็แพงนะสี่ห้าหมื่น
พังเปลี่ยนอย่างเดียวซ่อมไม่ได้ประมาณนี้
ราคากับพอฟังกว่านั่นอยู่เด้
ราคาก็ ต้องถามช่างนะช่างบอกจะจะซื้อไปทำงานหรือซื้อไปซ่อม <laughs> ก็จบที่นู่นก็คือจบ
ทำรถจบ
จบเลยใช่ไหม
มันไม่ใช่ว่าแค่ว่าทำงานหนักอะไรมันก็มีมีจุกจิกอะไรอย่างเงี้ย
ทำอะไรซ่อมแล้วมันก็เสียเวลาเนาะ
นี่เขา อย่างรถนั้นเป็นอะไรไปเขาก็แต่เขาก็นั่นไปดูแลให้เขาก็ให้ช่างไปดูแล ระยะเวลาเท่าไหร่ก็คุยกันอย่างเงี้ย
ว่าไฟฟ้าก็ถูกติดเลย
เราคุยกับเจ๊กันเนาะ
เออเดี๋ยวตัดสินใจกัน สองจิตสองใจ ตั้งแต่สอบเป็นเนาะมันมีสร้างเนาะ
เบิ้งกับว่าเป็นค่ะ มาซื้อแบบพี่เดาเด้อ
ก็อาศัยความ จริงใจแล้วกันแล้วอ่า
อืม
แต่พี่เขาว่าเจ๊ดีใจใจดีอยู่ก็ประกันอยู่ มักชอบสองคันนี่แหละ อันนี้ละอันนี้คือราคาชอบราคา
อืมอันนี้ชอบราคาเพราะว่า
อันนี้ชอบราคาอันนู้นชอบแบบ จบทีเดียว
ก็อย่างเงี้ยมันไม่เท่ากัน
โอ้ก็ไหวเลยดีกว่าเท่านี้ก็เลยสุดยอด แล้ว อาทาน โอ้ยกแล้วครับ ความแรง หลังจากที่เขามาจำขนาดไปเนาะ ตัวบี กับ รถไทยนะครับเนาะ แต่ว่าก็มากอยู่ แต่ว่าย่าน ซื้อผู้เฒ่าไปปัวนะครับพี่น้องครับสร้างแล้วก็ว่า
แต่รถเขาดีนะ เจ๊แกบอกว่าเอาไปขุดบ่อเมื่อเนี่ยสองบ่อแล้วนะ มันก็บ่มีปัญหาดอก
มันจะมีปัญหาเพราะเราซื้อไปนี่แหละ
อืม
<laughs> เนี่ยว่าพอขั้นนี้ครับบัดนี้
เปลี่ยนใจดีที่นะ
โอ้ยเครื่องลอยสามหาใหม่ล่าสุดเครื่องคอมมาเร็ว เก่าเก่าญี่ปุ่นนะพ่อนะแล้วก็ มือหนึ่งไทยอ่ะอ่ะ
นี่เครื่องความเร็ว
เบิ่งสภาพพี่น้องว่าใกล้ๆ
อืม
แท็กยางยังมารุดอยู่ครับแท็กเหล็กยังยังไม่ได้ถึงยังไม่ได้โดนไอ้หินโดนปูนเลย
ยังไม่เคยโดนเนี่ย
ไม่ได้โดน นี่อยู่เป็นยางอยู่นี่ อันนั้นก็ขายไปแล้วครับ
นี่นี่ขายแล้ว อันนี้อันนี้ก็ทำบ่อมันใส่ไอ้นี่ไม่ได้ ใส่ไม่ได้
อืมแต่ปูเพิ่นสิเปลี่ยนใจเอาคันนี้ค่ะเอาเบิ่ง
ลองดูด้วยนะโอ้
ครับข้างในก็ เยี่ยมหมดทุกอย่างเลย ก็ อันนี้มีเล่มเนาะ อันนั้นไม่มีเล่ม
อืม
อันนี้มีเล่มจัดไฟแนนซ์ได้
จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ
ครับผม
ดูเนี่ย
ก็สภาพดีเครื่องดี
ดูเนี่ยเนี่ยดูดูดูโซ่ดิหนาปึ๊บ
มันเป็นรุ่นใหม่นะสุด
นะดูดูโซ่หนาปึ๊บเลย
ใหม่หมดนะเนี่ย
โซ่เซอร์หนาเพราะว่ามันไม่เคยลงดิน
เนี่ยคือเดิมๆใช่ไหมลงเดิมๆเลยใช่ไหมยังไม่ทำอะไรเลย
มันไม่เออเดิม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 มาอย่างนี้แล้วก็
ดูเครื่องครับ
เออเนี่ยนี่ตรงนี้ฉัน
นี่นะ
ให้สีมันเหลือพอพ่นเข้าไปในนี้มันจะได้ที่อยู่ได้ไม่ติด
ดูฝั่งนี้ดูฝั่งนี้
อืม
วันนั้นสีดำ
ตูดสั้นครับตรงไหนลูกบอกตูดสั้น
โอ้ ตูด
อืมจุดสั้นเนี่ยหมุนได้เลย
ไม่ต้องไปกลัวไปโดนเสา
อืมไม่ต้องดูไม่ต้องกลัวเลย
อืม
โดนเสาโดนรถโดนอะไรเพราะว่าตูดสั้นกว่าแท็ก
ได้เลย
อืม
แล้วดูดูดู
หมุนมันหมุนครับอยู่ได้ตามล้อมันเลย
เดี๋ยวจะขยับให้ไหมว่าฝางแล้วมันเลยเยอะไหมเดี๋ยวจะ
อ่าอ่าลงหมุนให้ดู เครื่องใน
เครื่องใหม่เอี่ยม
มีเล่มจัดไฟแนนซ์ได้นะครับอ่าเวลาเราขายต่อก็ได้ อันนั้นคือไม่มีเล่มแล้วรถเทือนละ
อ่ะสตาร์ทรถแล้วนะคะ
นี่ เสียงนิ่มมาก ก็ได้นะ เอาด้วย
อืม
มีเงี้ยนะเลย
<laughs>
กลางกลางไม่ใหญ่ไม่เล็กเหมือนจะใหญ่เราไม่ใหญ่ นี่อ่ะ
เออ
โอ้พอดีเลย โอ้เร็วมากนี่ เรื่อยๆกดเรื่อยๆเปิดฝาเปิด
เดี๋ยวเมื่อกี้ไม่ได้ปิดฝานะคะ
ฝา
อันนี้ก็ไม่ได้ปิด <laughs>
โอ้ไม่ดูเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวลูกนี้ ฝาเปิด รูดสูงเลยนะ
เอาไปปิดไปปิด
ยกสูงมารถยาว
โอ้ยสูงมากเลย
อ่ามันยกสูงรถรถตู้ใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอปิดฝาให้ก่อนนะคะ โอ้โหยกได้สูงเลย ได้แล้วค่ะ
โอ้สูงมากเลยเดี๋ยว ต้องเดือนนะเงินหาเงินหกไม่ได้ได้บ่ไฟแนนซ์ เราสองสามแสน อันนั้นละสองหมื่นนะดาวหนึ่งแสน โอ้ จะมาเหมือนเนี่ย เดี๋ยวฉันขึ้นมาขับเอง
อืม <laughs>
ห้องแอร์
ให้เสียปุ๊เฮ็ดงาน นี่
อันนี้ซื้อให้ท่านเนี่ยนะเดี๋ยวมาขับเองครับพี่น้อง
เตี้ย
ยิบฟีบรับเลยนอนกินก็ทับตาลูกค้าครับ
เขาเขาเป็นกว่าเขาเป็นกว่าเขาเข้าได้เลยไอ้ตัวนี้ไม่ยกสูงแล้วก็ไอ้ตัวนี้มันก็งอเข้ามาแล้วก็ไม่ต้องกลัวมันติด
อ่า งอได้สุดๆเลยนะ
มันงอมันงอสุด
อืมติดชิดได้นี่
แขนเลย
ได้ชิดได้
ได้เลยนะ
ไอ้ตัวตัวตัวยาวไม่ตัวยาวมันยกได้ไม่สูง
อ๋อค่ะ
มันยกสูง
ชิดได้โอ้โหแบตเตอรี่จะทิ่ม
ได้ แนะนำ เพื่อนก็แนะนำมารุ่นนี้ ที่เราซื้อไปว่าที่แกทำอยู่จอดสถิมตก
โอ้โหหมุนนะคะ
โอ้คล่องมากเลย ใช้ดีๆก็ ใช้ดีๆก็ประมาณสัก สามปีสี่ปีน่าจะไม่ได้ซ่อมนะถ้าเราทำงานแบบนั้น เครื่องนี้ ความมันเร็วไม่ไม่ประหยัดน้ำมัน ไม่ต้องซ่อมเลย
ร้านอยู่ที่นครชัยศรีเนาะ
ชื่อร้านอะไรนะ
พี่ใหม่อะไรนะเอสอะไรนะ
เจ๊ใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูเนี่ย ชื่อร้านนะคะอยู่แถวนครชัยศรีก่อนพระศิวะด้วยค่ะ มาจำเลยเด้แต่ว่ามาจำมันสีฟ้า
โยกก็ได้
แต่ว่าจะเปลี่ยนนะคะ
เดี๋ยวนะบริษัท พี เอส ซี Machine
พีเอส
บริษัท
ซี Machine
อยู่ตำบลศรีสาทองนะครับนครชัยศรีพี่น้องติดก้อนฮอดพระศิวะเอาง่ายๆละ
ตอนหอดพระศิวะด้วยค่ะ
เจ๊กับ ลุงแกใจดี
ใจดีนะคะ
แกแนะนำนะครับ
ก็แนะนำว่าเอารุ่นนี้ดีกว่านะคะตอนที่เอาไปใส่งานกับ
ลุงแกแนะนำว่ารุ่นนี้ดีกว่าถ้าไปใช้งานปลอดไม่ต้องซ่อม
เออถ้าถ้า ถ้าทำไอ้พวกนี้มันมันจะดีเพราะว่าเรามันไม่ได้ลงลงทุ่งลงท่าทำน้ำน้ำหนักตัวมันจะเยอะ
ครับ
เพราะมันไม่ต้องกลัวกระดก ถ้าตูดยาวนี่มันจะเบากัน
ยกของยกของหนักได้ไม่ต้องไม่ต้องกลัวถูกกระดก
ใช่ใช่ไม่ต้องกลัวกระดกเพราะไอ้ตัวเนี้ยเขาเขาเสื้อเขาไปตรงกลางเองเนี่ยเนี่ย บางคนว่ากลัวตูดกระดกไม่ไม่ไม่ต้องกลัวเพราะไอ้ตัวเนี้ยเขาเสียบไป
อ่า เสียบ
แต่ถ้าถ้ารถตูดยาวมันจะอยู่ตรงนี้
อ๋ออยู่ข้างหน้า
อ่ามันอยู่ข้างหน้า
อันนี้จะไปอยู่ข้างหลังเลย
ใช่มันไปอยู่กลางเรียกว่ามันจะถ่วง
มันจะทวง
แล้วก็ไอ้พวกนี้มันเป็นปูน
อืม
อ่า
ตูดยาวนะ
เป็นปูนใช่ไหมครับ
เป็นปูนไอ้นี่มันเป็นเหล็กหล่อ
อ้าว
เออมันคนละอย่าง
ไม่ยากครับ
มันคนละอย่าง
ซื้อแล้วมาแกะเหล็กขายก่อนได้ไหม
รุ่นใหม่
เออได้
มันจะคุ้มไหมอ่ะ
<laughs>
ได้ ได้สามตันฟ้านะ เนี่ย
ซื้อแล้วแกะเหล็กขายก่อนนะคะ
ทำเป็นเล่นมาสามตันฟ้านะ
อ่า
รถรถถ้าแรงไม่ดียกไม่ขึ้นนะเนี่ยยกเอาเอาตูดออกไม่ได้
อืม
ตัวตัวสามตัน
โอ้โห
ครับ
มันน่ายก
เนี่ยได้สามตันฟ้า
ได้เป็นตัน สบาย
อ่ะเดี๋ยว
ชอบไหมชอบไหม
เดี๋ยวตัดสินใจจะตัดสินใจเดี๋ยวไปปรึกษาพี่เพื่อน
ลองดูลองดู ตัดสินใจได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปดูคันนั้นก่อนนะคะ
เทียบกันเดี๋ยวไปนะ
จ้ะ เปรียบเทียบกันนะคะ
คอมเมนต์มาไปเลยครับพี่น้องครับ
คอมเมนต์มาซอยแน่แต่ว่าจำไว้แล้วล่ะแต่สิเอาคันใดดีเอ้า ดีหมดทุกคัน
อันนี้คืออันนั้นคือดีราคา แต่ว่า
ราคาจับต้องได้
จะต้องได้แต่อันนี้ก็รุ่นใหม่ ใช้ได้หลายปีไม่ต้องซ่อมเก่าญี่ปุ่นหนึ่งไทย นะ
สภาพดี
สภาพดีเงียบกิ๊บ ต่อไป อันนี้ก็เงียบอยู่แต่ว่า ถ้าเป็นอันรถก็
ต่างกันสามเท่าคุณเนาะ
ถ้าเป็นรถกับรถคันนี้เป็นรถแบบ ไม่มีคู่มือรถนะครับเพราะว่า
อ่า
เจ้าของผ่านมาหลายเจ้าของอาจจะเสียหายไปแต่แกแต่เจ๊ก็ออกใบให้รับประกันให้ แต่เราเราไปขายต่อมันยาก ไว้ง่ายว่ารถเพื่อนนะพี่น้องเอา
แต่ว่ามีใบมีใบเอกสารออกมา แต่ว่าก็ดีเด้อเราก็ว่าเราไปขุดบ่อเขากันได้อค่ะเนี่ย
ว่า โอ้เนี่ยไม่กลัวมาเลย นี่ตื่นแล้ว นี่ก็ดีอยู่
อันนี้ก็ดีเด้อค่ะ
เปิดได้เลยที่รอบดี ดึงเลยใช่ไหมเนี่ย
<laughs> เปิดมาได้แล้ว
ล็อกปิ๊กอะไร ดึง
เดี๋ยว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 ให้เพิ่นมาเฮ็ดเด้อให้เพิ่นมาเฮ็ดเด้อมันสิพังของเพิ่นเด้อ
มาคิดเองนะครับเด้อ ดังตึ๊บมันหนึ่งล็อกเลยไหม นี่ก็ห้าแสนเจ็ด
ประมาณหกแสน
หกแสนพร้อมเทียบ เป็นรถไทยไม่มีคู่มือนะเนาะ
เราเราลดให้สามหมื่นเหลือห้าแสนเจ็ดนะคะ
ตัดสินใจเอานะครับ เดี๋ยวผมอนุญาตเดี๋ยวมัน ไปซ่อมรู้นะ คือดวงแล้วว่าละสื่อคนสื่อผู้เฒ่ามาผัว อันนี้ก็จะมาหลายสิบปีแล้ว
แต่ขนาดเราแล้วยังเอาเมียเด็กน้อย <laughs>
ลุงก็แนะนำอันรุ่นนั้น
รุ่นนั้นดีกว่า
จบนะครับก็มีคู่มือไฟแนนซ์จัดได้ จะผ่อนไปสิบ่ได้ได้บ่ จะเรียนซื้อให้สิครับเองขนาดนั้นคือไม่ไฟไก่เลยล่ะไป
อืมเตี้ย
นั่งอยู่หันนะเนี่ยมาตรงขึ้นมาอยู่บ้าน
เตี้ย
แต่ว่า ขับฟอร์ดคันแดงนะพอพอยอนนี้ขึ้นมาทำงาน ไม่ใช่ ไม่สั่งก็คือว่าผมผัว นั่นละ
<laughs>
นะเก็บเอาพี่น้อง ทำนี่ละรถสภาพดีอยู่ครับ ต้นก็มากอยู่ขั้นผลอะไร เพิ่งมันสวยก็ชอบอยู่นะ
อ่าฮะ
มันก็เพิ่มอีกสามแสนห้า เพราะมัน รุ่นใหญ่เลย
ห้าแสนเจ็ดก็โอเคนะ ประหยัดนั่นเด้ อันนั้นเพิ่มสามเท่าอีกสองเท่าเป็นล้านกว่านะ
ก็ต้องคิดว่าทำไมมันถึงถูก อ่าของถูกและดีไม่มีในโลก แล้วเราก็จะ <gasps> ว่าแล้ว คือตัดสินใจไปเนี่ย มันจะว่ากัน
แล้วปรึกษากันอีกเรื่องนึงค่ะ
ผัวกับสมบ่เป็นนะแต่ผัวสมเป็นจะซื้อไปอยู่
ฉันยังสั่นฉันจะได้หาผัวเพิ่มมันตัวสันนะ
เสียหาความสร้างมาจากเนาะ
เออ หาเป็นสร้างเหมือนใช่ค่ะ
อ๋อแบบ
<laughs>
ซ่อมมันก็เสียเวลาอย่างลูกค้าอย่างเงี้ยเอาของมาส่ง
เอออย่างเมื่อคืนเนี่ยไปส่งของอ่ะลูกน้องจะลงของสามทุ่มกลับมาหอดบ้านเที่ยงคืนค่ะ
เห็นไหม พอกำลังจะ ขึ้นไปกำลังสิขวด โจกลงไปหอดกระบะตาย รถของข้าก็มาออกไม่ได้จะไปเอาของเอาเฮ็ดได้แล้วบ้านนี่ ข้าจะซ้อมแล้วเบิดมือ
อืม นี่นะคะบริษัท
ประมาณนั้น
พี เอส ซี Machine จำกัดนะคะอยู่
เออ ถูกถูกต่อรองได้
นครชัยศรีนะคะ
เจ๊กับเจ๊กับแฟนเจ๊ก็
อัน
ใจดีมาก
ร้านนี้ก็คือว่าหมูเสียปุแนะนำมาให้เพราะว่าคนมาซื้ออยู่นี่สาม
พี่พงษ์พี่พงษ์ หนุ่มเป๋อ
สามคันแล้วนะคะ
ที่ไปแข่งรถที่อเมริกาหนุ่มเป๋อสุพรรณเป๋อสุพรรณ
หนุ่มเป๋อสุพรรณอ๋อ
หนุ่ยเป๋อสุพรรณที่มีแข่งรถดังๆนะรถแต่ง รถแข่งแล้วก็สัก มันเป็นรู้จักกันและแนะนำมา ว่าร้านเจ๊แกเนี่ยดีเจ๊คุยง่ายใจดี
อืม
ไม่มีจุกจิกไม่มีอะไรคุยกันตรงๆ ประมาณนั้นนะครับเนาะ อ่ะซ้ำอีกครับพี่น้องครับเลือกซอยเนี่ย
ไป ไป
สีส้มกับสีฟ้าเมียมักสีนี่
มันเถือก
เออจะพอมัก ฮิตาชิตัวใหม่ มากแห้งมากหลาย
อ่ะ
มากจน
ลองมั้ง
นอนทั้งรถหมดแล้วท่านเมียซื้อให้นะ
ตี <laughs>
สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เออ